ไปดูข่าวของลูกครึ่งไทยอังกฤษหน่อย
ลูกครึ่งลูกครึ่งโอ้โห
ได้เซ็นสัญญาเป็นนักเตะของเชลซีด้วยลูกครึ่งคนนี้เขาคือ จู๊ดเบลล์
ไม่รู้จัก
นี่หล่อมากดูยังไงก็ไม่เหมือนคนไทย
เหรอ เออ
คือน้องจู๊ด
อืม
Soonsup-Bell เนี่ยเขาเป็นกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษนะครับได้เซ็นสัญญานักเตะอาชีพกับเชลซีอย่างเป็นทางการและ
อืม
หลังจากอยู่ในอะคาเดมี่ของเชลซีตั้งแต่ปี สองพันสิบหก โชว์ฟอร์มดีอย่างมาก
อืม ครับ
เคยยิงใส่แมนซิตี้ชุด ยู สิบหก แล้วพาทีมคว้าแชมป์
เรียโอ้โหไม่ธรรมดา
ใช่ ผลงานเนี่ยผมเห็นเขาลง สิบเจ็ด นัดแต่มีส่วนร่วมเกือบ ยี่สิบ กว่าประตูอะ
อืมอืมอ๋อ
ผลงานดีมากนะครับ
อืม
คือคนนี้เขามีคุณแม่เป็นคนไทยคุณพ่อเป็นชาวอังกฤษและเคยติดทีมชาติอังกฤษชุด
อ่า อ๋อ
ยู สิบเจ็ด มาแล้ว
อืม
อนาคตเนี่ยเขามีสิทธิ์เลือกเล่นให้หลายทีมชาติทั้งทีมชาติไทย
อืม
ในเชื้อสายของทางฝั่งคุณแม่
อืม
กับเชื้อสายทางฝั่งคุณพ่อก็คือทีมชาติอังกฤษณนงคิดว่าถ้าเกิดในอนาคตเขาจะไปทางไหน
อืม นะ ผมว่าเขาน่าจะกลับมาไทย
อ่ะทำไมอ่ะ
อังกฤษมันไม่ไหวอะมันเยอะดิ
เอาแต่เขาก็
แต่เขาเด่น
อายุสิบแปดแต่เขาได้เซ็นสัญญาอาชีพกับเชลซีนะ
เออเขาเด่นใช่เออแต่เขานะ แต่คือถ้าสมมติว่าความความเป็นชื่อความเป็นอะไรเนี่ยต้องอังกฤษอะนะเพราะว่าถ้ามาไทยเนี่ยมันก็แทบคือพวกนี้มันจะต้องเอาความเขาเรียกว่าความท้าทายนะว่าถ้าสมมติว่าได้เล่นทีมชาติอังกฤษแล้วไปฟุตบอลโลกเนี่ย
แต่ดูนี่นะ เออ ยังไง อ่าอ่า อ่า
เขาดูว่าเขามีอะไรขึ้นมาเยอะอะ
อ่า
กับของไทยเนี่ยเขาคงว่าถามว่าเฮ้ยมันมีป่ะอ๋อไม่มีอะมันคงตกรอบแรก
อืม
<laughs> เมื่อรอบสองอะไรเงี้ย
อ่าก็ประมาณนี้ก็ถือว่ารอติดตามฟอร์มของน้องเขาแล้วกัน
ครับ เออแต่ถ้าสมมติว่าใส่เสื้อเบอร์เก้าด้วยแล้วเซนเชลซีเนี่ยมันก็ไม่ไม่ไม่หมูนะ
ไม่ใช่ขอดูภาพหน่อยดิภาพอะดูเสื้อที่เขาสกรีนข้างหลังเนี่ย
อืม
นี่เขาสกรีนว่าเป็นนามสกุลไทยนะ
อะไร
ศูนย์ซับเบลไง
อ๋อเหรออ๋อนี่นี่นี่อันนี้นี่นามสกุลเนี่ย
ก็ใช่ไง น่าจะนามสกุลไทยอ่ะก็ศูนย์ซับอ่ะคงไม่น่าใช่ชื่อนะผมไม่รู้ว่าลูกครึ่งเขาจะเรียกยังไงไงก็ชื่อของเขาจริงๆเนี่ยคือจู๊ดศูนย์ซับเบลอ่ะพี่
เออ ไม่รู้ เออไม่รู้ เหรอ
นั่นนง
เออเออเดี๋ยวเราต้องไปหาหาหาประวัติเขาอีกทีหนึ่ง
นั่นแหละ ใช่
เออแต่ว่าก็ถือว่าเป็นคนไทยอะนะเล่นพรีเมียร์แต่ว่าไม่ไม่ไม่นั่นเนี่ย
คือ เดี๋ยวผมไปศึกษาให้เต็มที่เพราะวันนี้ผมศึกษาเจลีกอย่างเดียวเลยก่อนไปภาคไง
ขอบคุณมากครับอ่า
ก็ต้องเต็มที่
พอคุณได้คำชมคุณก็พูดไปนะนะผมก็เหมือนกับผมไม่มีอะไรเลยวันนี้
อ่าโอ้ก็ขอบคุณ ไม่มีตัวตนนะนงไม่มีตัวตนเพราะว่านะนงแหกโค้งกระจาย
ไม่มีตัวตน ใช่ครับ
บอกทีมนู้นยิงกันกระจายยิงกันแค่ลูกเดียว
แล้วต่อไปทีมมุ้ยผมจะไม่ตามแล้ว
<laughs>